นักเตะคนไหนไม่เคยอยู่ทีมนี้
โทโนริ
โตโมริ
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 มาเทนครับ
ยาไซครับ
ผมว่ามาเทนครับ
เมอร์เทน
เมอร์เทนเมอร์เทนเมอร์เทน
ไม่ใช่มาเทน
อะไรอะ
โคแมน
ไลกาดเคยอยู่
เดอะบัวไม่เคย
โคแมนโคแมน
อ้าว
เอ้ยไลกาดเคย
ไม่เคย
เอาเหรอเป็นแค่โค้ชเหรอเอาก็เป็นโค้ชเคยอยู่ไง
ต้องเตะได้
ฟิโก้
เบิร์กแคมป์ครับ
เบิร์กแคมป์ครับเบิร์กแคมป์
ว้า
เฮ้ย
เบิร์กแคมป์เคยอยู่
จริงเหรอ
เบิร์กแคมป์ขอตัดที่อินเตอร์เอ้ยพี่เขียนดิเบิร์กแคมป์อินเตอร์
แขวนตัดอานอน
เอ้ยแขวนตัดอานอนผมบอกแล้ว
แล้วมึงบอกว่า
แขวนตัดอินเตอร์
ต้าผิดไปหน่อย
ใครไม่เคยอยู่แมนยูอาร์สเตอร์ลิดครับ ใครไม่เคยอยู่แมนซี
ซาดิโอมาเน่ครับ ถูกหมดทุกคน
ใครไม่เคยอยู่เชลซี
เวนซองคอมพานีครับ
ทำไมมันง่าย